อย่างน้อยเราก็ต้องทำมันทุกวันค่ะ ทำน้อยไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำ ทำน้อย ๆ แต่ทำทุกวันดีกว่าทำเยอะ ๆ แล้วค่อยมาทำ สองสาม วันก่อนจะ deadline
อืม สวัสดีครับ นี่พบกับพี่ป่านนะฮะ เราอยู่นอกสถานที่นิดนึงนะฮะ เป็นสตูพิเศษเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งครั้งที่จะมาพบกับรุ่นพี่ที่จบมสามไปหมาดๆนะครับ ที่สอบติดโรงเรียนดัง แล้วเราจะมาดูประสบการณ์นะฮะ เรื่องราวของเขา แล้วก็ถอดรหัสความสำเร็จกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตให้พี่ที่อยู่กับเราตอนนี้มาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ อ่ะ เชิญเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแทนขวัญ ปิ่นประชาค่ะ ชื่อเล่นว่าเส้นค่ะ มาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย ปีนี้สอบติดเตรียมอุดม ที ยู แปดแปด อันดับที่ สาม แล้วก็ตัวจริง เอ็ม วิทย์ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะ ก่อนอื่นขอตบมือมากๆ ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อันดับที่สาม ที ยู แปดแปด ตัวจริงนะ เอ็ม วี ตัวจริงนะครับ สุดยอดมาก ว่าแต่น้องเส้น เอ่อ เลือกไปที่ไหนก่อนเลยอะ
อ่า เลือกไป เอ็ม วิทย์ค่ะ
อ่า เป็นครับ เอ็ม วี เนาะแล้วเจอพี่ป่านครั้งแรกตอนสมัยไหนพอจำได้ไหม
ค่ะ เรียนครั้งแรกก็ตอน ปหก ค่ะ
ตั้งแต่ประถม
ค่ะ
ตอนนั้นนี่คือเก็บเป็นเนื้อหามอต้นปะประมาณ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ค่อยๆมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมัธยมต่อจุดเริ่มต้นกับน้องเส้น
ใช่ ค่ะ
ไอ้คำว่าสอบเข้ามสี่เนี่ย แรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นอ่ะสนามที่ยูที่เราไปสอบด้วย เอ็ม วี ที่เราเลือกด้วย มันเกิดขึ้นครั้งแรกตอนเราอยู่ตอนชั้นไหนอะที่เราเริ่มจะแบบเฮ้ยอยากไปสอบตอนโรงเรียนดังมสี่อะเออ
จริง ๆ ก็ตั้งแต่ตอนขึ้นมัธยมก็เห็นพี่
อืมอืม
ๆ โรงเรียนหนูเขาก็ไปสอบกันเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวจากรุ่นพี่มาหลาย ๆ คน พ่อแม่หลาย ๆ คนก็รู้ด้วย รวมถึงพ่อแม่หนูด้วยค่ะ ก็เลยมันเป็นข่าวมาเรื่อย
อืม
ๆ แล้วหนูก็เริ่มสนใจ เริ่มค้นคว้าตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
อ่า พี่ๆที่เขาแบบประสบความสำเร็จไปแล้วหลายรุ่น
ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าเราก็มีเฮ้ยดูน่าสนใจมีแบบเจริญรอยตามนู่นนั่นนี่ แต่ก็ต้องขอชื่นชมโรงเรียนเราอีกครั้งหนึ่งเนาะว่านอกจากมต้นมปลายแล้วก็มีมีแบบว่าจากร้อยเอ็ดวิทย์นะครับหลายๆรุ่นเลยที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะปีที่แล้วก็เพิ่งสัมภาษณ์ไปแต่เป็นพี่ทัพสัมภาษณ์น้องอิ่มสุขแล้วก็มาน้องเส้นปีนี้นะครับอ่างั้นแปลว่าเรารู้จักแล้วเราอยากไปแล้วตั้งแต่ต้นๆเลยเราเริ่มต้นเรียนอ่าจากวิชาไหนก่อนหรืออะไรยังไงบ้างครับเพราะว่ามันต้องเตรียมตัวแล้วเนาะอืม
ใช่ค่ะ เพิ่งมาเริ่มเตรียมตัวตอนประมาณน่าจะ มสอง เทอม
อืม
สอง แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเก็บเนื้อหาสอบ
ครับ
ไอ เจ เอส โอ ด้วยค่ะ ก็เลยลงเป็นพวก
อา
เอ่อ เนื้อหาของชีวะฟิสิกส์ไปค่ะ แล้วก็
อืม
เริ่มเก็บมาเรื่อย ๆ แล้วก็
อืม
มาเก็บจริงจังอีกทีส่วนของวิชาฟิสิกส์กับคณิตตอนเดือนมี เอ๊ย เดือนพฤษภาค่ะ
อืม อ่าโอเคแต่ว่าถ้าดูจากประวัติเรียนแต่ว่าเราเก็บพื้นฐานมาเรื่อยๆแต่มาเก็บตัวเข้าเข้ามสี่เนี่ยของเลขก็คือช่วงขึ้นมสามมาแถวๆนั้นน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้แปลว่าพอเรามาแบบนั้นปุ๊บเนี่ยแต่เราสอบสนามเตรียมด้วยอะสิมันจะไม่ได้มีแค่เลขวิทย์ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแล้วอังกฤษเนี่ยเรา เราเริ่มยังไงไทยสังคมเริ่มตอนไหนลองแชร์น้องๆก็ได้ครับ
จริง ๆ ภาษาอังกฤษเพิ่งมาอ่านจริง ๆ ก็ตอนน่าจะเดือนธันวาค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีเรียนพิเศษกับครูในจังหวัดมาด้วยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษมา
อืม เป็นวิชาที่ชอบอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ไทยสังคมนี้ได้ข่าวว่าอาจจะไม่ใช่ของชอบมากนักใช่ไหม
ก็เออ ใช่ค่ะไม่ได้เก็บเลยค่ะ
<chuckles> ไม่เรียนเลย
ไม่เรียนเลย
โหโหดมากอันนี้คือตัวอย่างแบบว่าไม่เรียนไทยสังคมเลยนะครับแต่ก็ก็ดันกันมาจนถึงตรงนี้ได้เมื่อกี้ตอนก่อนสัมภาษณ์เราได้คุยแล้วว่าแน่นอนแหละวิชาถนัดสุดก็คงเป็นอ่าถ้าถ้าผลงาน
<chuckles>
ที ยู อะเนาะคงเป็นวิชาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
รองมาจากอังกฤษเป็นวิชาอะไรที่แบกให้ถึงแรงสามขนาดนี้
เป็นคณิตค่ะ
ปลื้มจัดนะ <laughs> สี่สิบหกข้อเราคิดว่าเราได้เก็บไปได้สักกี่ข้อ
<chuckles> สี่สิบค่ะ
ประมาณสี่สิบจากสี่สิบหกนะฮะ <laughs> แปลว่าเลขก็ดึงกระชากขึ้นมาลากไส้ขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้เลยทีนี้มาถึงรหัสสำคัญนะน้องเส้นที่ว่าเรียนนะทุกคนก็เรียนไฟล์เดียวกันนะก็คือแบบเนี่ยเจอหน้าพี่ป่าในไฟล์เลขก็เหมือนกันแต่จะเรียนยังไงให้สำเร็จเคล็ดลับวิธีการเรียนให้ได้สำเร็จเนี่ยอาจจะขอเริ่มต้นจากวิชาเลขก่อนเลยแล้วกัน
เอ่อ วิชาเลขก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเริ่มก่อนค่ะ ก็สำหรับ
เริ่มเร็วอ่ะ keyword แรกเริ่มเร็ว
ใช่ค่ะ สำหรับหนูแล้วก็รู้สึกว่ามัน หนูไม่ค่อยถนัดอะค่ะก็เลย
อืมอืมตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าต้องเริ่มเร็ว แล้วก็ทำโจทย์เยอะมาก
อืม
ๆ ค่ะ
อืมขอขีดเส้นใต้นิดนึงน้องเส้นแอบพี่เขาบอกว่าทำโจทย์เยอะมากๆแล้วก็เริ่มเร็วแล้วก็เขาเริ่มป หกทำโจทย์เยอะมากๆบางคนก็แบบไม่ค่อยเชื่อพี่ป่านว่าเนี่ยวันนี้ต้องมาให้ดูเพราะว่าน้องๆบางคนที่ว่ามานั่งฟังไฟล์แล้วจดตามเฉลยพี่ป่านอย่างเดียวก็จะบรรลุได้มันมันมัน work ไหมถ้าทำอย่างนั้น
ก็แล้วแต่คนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่ะ โอ้เลย
ตามของหนูแล้วก็ไม่น่าจะ work ค่ะ
อ่ะ
ก็ทำแบบว่าแบบฝึกหัดในเล่ม on demand ก็ทำทุกข้อที่อยู่ในหนังสืออะค่ะ แล้วก็ซื้อจากด้านนอกมาด้วย
อ่าโอเคก็คือใช้คุ้มอะเอาง่ายๆก่อนก่อนจะไปซื้อโจทย์อะไรเพิ่มแบบฝึกหัดเพิ่มหนูทำในเล่มพี่การบ้านพี่ครบเลย
ใช่ค่ะ ครบค่ะ
โหสุดยอดอะปลาบปลื้มใจ
<chuckles>
<laughs> อ่ะแล้วทีนี้งั้นวิชาเลขทำโจทย์นะครับเริ่มเร็วแล้วก็ทำการบ้านเนี่ยฝึกเสมอให้ครบก่อนจะซื้ออะไรเพิ่มย้ำก่อนนะต้องทำให้ให้ที่พี่ให้ให้ครบก่อนวิชาอย่างคำนวณพวกฟิสิกส์นี่ใช้หลักการคล้ายๆกันไหม
คล้าย ๆ กันเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้แบบว่าถนัดคำนวณที่สุดค่ะ
อืม อืมอืมงั้นไปข้ามฟากวิชาภาษาอังกฤษที่หนูว่าหนูชอบมาอันนึงเลยแหละหรือ
ค่ะ ค่ะ
อังกฤษเรียนไงให้ work อะใน way ในแบบของเราเออ
เราต้องคลุกคลีกับภาษาเยอะ ๆค่ะ อย่างแบบว่าสื่อที่เราดูอย่างน้อยก็ต้องเป็น
เออ ครับ
มีภาษาอังกฤษบ้าง เพื่อที่เราจะได้ซึมซับว่าเขาใช้หลักการยังไงบ้างดูยูทูบเป็นภาษาอังกฤษค่ะดูหนังเป็นภาษาอังกฤษเวลาแบบว่าเล่น
อืม วิทย์เลย อืม อืม
Instagram TikTok ก็เล่น
อ่า
บางทีก็เสพสื่อภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เป็นข่าวไป
โอเคไม่ได้แบบไปดูแต่ influ เมืองไทยอะเราดูแบบทั่วโลก
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อเฮ้ยพี่ว่าจริงๆนะภาษามันก็คือเป็นการเปิดโลกเราให้มันกว้าง
ใช่ค่ะ
อืมอืมดีมากๆก็คือพี่จับ keyword หนึ่งนะคลุกคลีกับภาษา
ค่ะ
อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย ในแง่การทำเพื่อข้อสอบด้วยล่ะ มันจำเป็นต้องมาทำโจทย์ต้องมาซ้อมอะไรขนาดนั้นเหมือนกันไหมเหมือนวิชาคำนวณไหม
ก็จำเป็นก็ที่จะต้องทำโจทย์ค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าการที่เราได้ใช้ด้วยในชีวิตประจำวันก็ถือว่าสำคัญมาก
อืม อืม
ๆ เหมือนกัน
มันเหมือนเห็นรูปแบบการใช้ภาษาของเขาที่ถูกต้องจากเจ้าของภาษาจาก native เออถูกไหมประมาณนี้อ่ะงั้นไปพวกวิชาฟากวิทย์ที่เป็นจำๆบ้างแล้วกันอย่างชีวะเคมีอย่างเงี้ยเอาตัวรอดยังไงอ่ะเออ
จากเนทิฟใช่ค่ะ ก็
ในเมนูเลย
เอ่อ จริง ๆ ชีวะก็เรียนค่ะ แล้วก็โจทย์ทำสรุป แล้วก็สำหรับตัวหนูแล้วก็ใช้
อืม
Flashcards เยอะมาก
อื
ๆค่ะ
มๆๆๆ
ทำเป็นไฟล์แล้วก็เปิด Flashcard จำ
อืม Flashcard ช่วยเราได้มากๆเรารู้สึกอย่างงี้อาเฮ้ยก็ดีนะแล้วนอกจากนั้นเราต้องมีเขียนสรุปอะไรของตัวเองไหมหรือว่าเราใช้อะไรงี้หรืออ่านจากจดสรุปก็พอเราเป็นคนแบบ
ช่วยค่ะ ก็มีเขียนสรุปค่ะ แล้วก็พยายามที่จะเขียนซ้ำ แล้วก็มีเทคนิคหนึ่งที่หนูใช้ ก็คือแบบว่าอ่านไปก่อน
อือๆๆ
อ่านแล้วก็ให้เวลาตัวเองจำเยอะ ๆ แล้วเราก็เป็นการ
อืมๆ
blurt ออกมาอะค่ะเขียนบนกระดาน
เออๆ
แล้วก็ เอ่อ ดูว่าเราจำอะไรได้บ้างแล้วก็ดูในตำราว่ามีอะไรที่เราต้องเพิ่มบ้าง
เออ
แล้วก็จำลงไปค่ะ
โอ้ ตั้งแต่ Flashcard นี่คือ keyword เลยนะใครจะไปเล่นมุกนี้ก็ได้แล้วก็ทุกอย่างอะที่ที่แนะนำให้มันก็คือช่วยให้เอาตัวรอดได้พอมันช่วยกันขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ไทยสังคมเนี่ยเราไม่เรียนเลยแบบศูนย์เลยจริงๆใช่ไหม
ก็ไม่ได้ เรียน ค่ะ
ไปทำนี่แอบแอบแอบถามนิดหนึ่งเนาะเพราะเผื่อบางคนแบบอ่าอยากจะรู้ว่ามันขนาดไหนเนี่ยในโรงเรียนมันช่วยเขาเรียกว่าอะไรความรู้ภาษาไทยจากระดับมต้นอะเนาะพื้นฐานทั่วๆไปอะกับข้อสอบเตรียมอุดมมันขนาดนั้นไหมมันช่วยได้บ้างไหม
ก็อาจจะช่วยได้ประมาณนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเตรียมอุดมก็รู้สึกว่า
อา
ข้อสอบยากมาก ๆด้วย
ยากภาษาไทยเขายากกว่ากว่าหลักสูตรที่เราแบบพูดง่ายๆคือเรียนมต้นทั่วไปไม่ขนาดนี้
อาจจะต้องวิเคราะห์เพิ่มเยอะ ๆหน่อยค่ะ
อืมๆๆโอเคเพราะถ้าถามพี่นะก็คือถอดรหัสจากน้องเส้นว่าเขาใช้วิชาอื่นเนี่ยดันมาหมดเลยแต่ไทยสังคมเนี่ยถ้าทางบ้านเราไม่ได้เป็นแบบแข็งวิชาอื่นขนาดเนี้ยอาจจะต้องไปเก็บซะหน่อยแต่ถ้าวิชาอื่นเราแข็งมากๆอะขนาดไทยสังคมดูไม่เรียนเลยมันก็ยังถึงที่สามนะโอ้โฮสุดยอดมากดีใจมากๆทีนี้แน่นอนนะถ้าเกิดพูดกันตรงนี้เลยว่าผลงานปีนี้ของเราน้องทางบ้านก็อยากจะเป็นพี่เส้นวันนี้แหละนะครับแต่แน่นอนว่ากกว่าจะถึงตรงเนี้ย แต่ถ้าเราถอดรหัสทุกพี่ๆทุกคนเลยเราจะพบว่ามันไม่ได้เส้นทางสวยงามขนาดนั้นมันอาจจะมีตกหลุมบ้างมีอุปสรรคอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันของในมุมน้องเส้นอะไรที่คิดว่าเป็นปัญหาอุปสรรคแล้วเราเผชิญแล้วผ่านมาได้ยังไงลองยกตัวอย่างอืม
บางทีหมดไฟอะค่ะ
เอออะว่ามาเลย
คือก็เกิดประมาณช่วงประมาณ ม. หนึ่ง เทอม สอง แล้วก็
อืม
ไล่มาถึงประมาณ ม. สอง เทอมแรก ๆ ค่ะ
อา
เพราะว่าช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าเราสอบเข้า ม. หนึ่ง เสร็จแล้ว แล้วก็
อืมแบบติดแล้วโรงเรียนดังของจังหวัดเลยนะเออ
ติดแล้วโรงเรียนของจังหวัดแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราก็อาจจะต้องพักบ้างแต่
อา อืมๆ
พอได้พักแล้วมันก็เหมือนรู้สึกว่าเราหลุดออกไปนิดหนึ่ง เพราะว่าก็รู้สึกว่ามัน
อืม
คือเหมือนกับว่าเราคิดว่าเราจะกลับมาตอนไหนก็ได้แต่พอเราพยายามทำจริง
อืม
ๆ มันก็
ครับ
ไม่มีแรงที่จะกลับมาอะค่ะ
อืมๆมันแบบว่าคือพอมันไหลยาวๆแล้วกว่าจะดึงกลับมันเหมือนกับเนี่ยเนี่ยมันคือธรรมชาติของแบบเด็กวัยนี้เลยนะดึงไม่ได้ดึงกลับง่ายนะไอ้เวลาไหลมันเหมือนเราปล่อยตามความขี้เกียจใช่เปล่ามันซึมไปเรื่อยๆแต่งัดกลับเนี่ยเส้นทำยังไงอะเออในการพาตัวเองกลับมา
ก็ช่วงประมาณ ม. สอง ค่ะก็มีสอบ
ครับ
สวน. ด้วยค่ะ สวน.
อืมๆ
คอมพิวเตอร์ ก็เลยอ่านมาด้วยค่ะแล้วพอเราอ่านจุดนั้น
อืม อืม
แล้วก็พอมันได้ พอมันสอบติดค่ะ มันก็ได้ผลออกมา
อือ ๆ ๆ
ก็เลยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราอยากทำต่อไปอะค่ะแล้วก็กับผลงานแบบว่าเกรดเฉลี่ยที่เราได้แต่ละเทอมมันดีขึ้น
อืม อืม อือ ๆ ๆ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้อยากอ่านหนังสือต่อไป แล้วก็
อือ ๆ
ทำให้มันสำเร็จมากขึ้นค่ะ
แปลว่าช่วง drop แหละ เรายอมรับสภาพเลยว่ามันงัดยาก แต่พอมันงัดเริ่มเงยกลับขึ้นมาปุ๊บ เส้นกำลังจะบอกน้อง ๆ ว่า พอมันเริ่มได้อะไรที่มันอาจ อาจจะไม่ต้องแบบยิ่งใหญ่ก็ได้นะ เกรดดีขึ้น หรือความ ส สำเร็จที่ดึงกลับมาได้เล็กน้อย ๆ ก็เป็นกำลังใจ
ใช่
แล้วก็พอมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ย เรา เรากลับมาแล้ว เราไหวแล้ว มันก็กราฟมันก็กลับมาพุ่งอา
ใช่
โอเค นอกจากนั้นเนี่ย เอางี้แล้วกัน พี่เส้นน้อง ๆ ทางบ้านจะสงสัยแล้ว บางคนติดเกม ติดซีรีส์ ติดนู่นนี่นั่น พี่เส้นมี อะไร ในชีวิตที่เรา
<chuckles>
นะ สนุกสนานตามวัยรุ่นที่ติดบ้างไหม ซีรีส์
ติด
เกม หนังอะไร
TikTok ค่ะ
อะ TikTok
TikTok ค่ะ
ดูดเวลามากที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
อาโอเค มันคงมีช่วงที่หลุดเฟรมบ้างใช่ไหม ไถยาว ๆ เพลิน ๆ เรามีวิธีการ คือพี่ว่าเล่นได้ แต่เรา เรา เวลาเราคุมตัวเองเราทำยังไง?
หนูคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เข้าห้องน้ำค่ะก็เลยแบบ
อาๆ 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 คือเล่นจนแบบ อา สมมุติแบบปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำ
เล่นจน
อะไรอย่างเงี้ย อา
พอเข้าห้องน้ำมันก็จะ เราก็จะเริ่มแบบว่าตกตะกอนความคิดค่ะ
โอ้ มันเหมือนเป็นจุด pause ของร่างกาย
ใช่ค่ะ
ว่าเฮ้ย แบบโอเค นั่งอย่างเงี้ย อ่า สัก สอง ชั่วโมง something แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ระหว่างนั้นนี่หนูได้ใช้ห้องสุขาให้เกิดประโยชน์ คือเอ๊ะ
<chuckles> ประมาณนั้นค่ะ
ฉันทำอะไรอยู่
ค่ะ
แล้ว แล้วมันยังไงอะ มันก็จะแบบ เฮ้ย หรือเรา เรา เราควรจะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันมันคิดในตอนนั้น
เหมือนกับแบบเล่นจนเหนื่อยแล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่า
อ๋อ
อา ก็กลับมาอ่าน อะไรแบบนี้ด้วย
อา งั้นแปลว่าทางบ้านเนี่ยอาจจะพักเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น ฉี่นิดหนึ่งอะไรอย่างงี้
<chuckles>
ซีรีส์ติดกับเขาบ้างไหม จีน เกาหลี แนวอะไรอย่างเงี้ยครับ ติดไหม?
เอ่อ ดูเป็นของต่างประเทศ ฝรั่งมากกว่าค่ะ
อืม อ๋อ ซีรีส์ฝรั่ง เออ นี่มันช่วยเรื่องภาษาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริง ๆ ก็ได้ประโยชน์ เออ ๆ มันก็เรียกว่ามันเป็นการผ่อนคลายที่มีประโยชน์ไปในตัวแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นสายเกากับสายจีนอาจจะต้องอดใจนิดหนึ่ง เพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะสอบ เอ็ม วิทย์ เควิท หรือสอบ ที ยู มันไม่ได้ใช้เกาหลีกับจีน <chuckles> เข้าใจ
<chuckles>
นอกจากนั้นเกมเล่นบ้างไหม?
ก็เล่นบ้างบางทีค่ะ ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
ไม่ใช่เด็กติดเกม
ค่ะ
อา โอเค กีฬาล่ะ กีฬา เออ อยากรู้ว่า พวกกีลงกีฬา ดนตรี อะไรอย่างเงี้ย เรามีกิจกรรมพวกแบบอย่างงี้ไหม?
อ่า ดนตรีก็เล่นกีตาร์ค่ะ
อ๋อเป็นสายกีตาร์นะครับ อ่า ไฟฟ้าหรือโปร่งหรือแบบไหน
อ่าโปร่งค่ะ
โอเค แล้วก็นอกจากนั้นมี ย ชนิดอื่นไหม หรือกีตาร์เป็นหลัก?
ก็กีตาร์เป็นหลัก ร้องเพลงบ้าง เปียโนนิดหน่อยค่ะ
โอ้โฮ มันก็ได้หลายอย่างแล้วนะ
<chuckles>
นี่ ๆ ๆ ขอถามนิดหนึ่งนะ เจอ ส หลายคนแล้วก็สัมภาษณ์มา เขาบอกว่าดนตรีเนี่ย บางคนนะบอกว่ามันผ่อนคลายแล้วมันได้อะไรบางอย่าง ในมุมของหนูอะ ดนตรีแค่ผ่อนคลายอย่างเดียว หรือจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราได้อะไรจากการทำมันบ้าง
ฝึกความอดทนค่ะความแบบว่า
อืม
ค การจดจ่อกับดนตรี
อืม
แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นด้วยค่ะ
อืมตอนทำมันอาจจะทำเพราะชอบผ่อนคลาย แต่พอมาย้อนดูนี่คือสิ่งที่ได้ โอเค ๆ นอกจากนั้นแต่กีฬาไม่ได้แบบเป็นแนว แนวนั้นใช่ไหม?
อืม ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็ไป
อา
วิ่งว่ายน้ำบ้างบางทีค่ะ
นี่ไม่ขนาดนั้นก็มีวิ่งว่ายน้ำด้วย
แต่ไม่ได้บ่อยค่ะ
อา ๆ เอาไม่บ่อย ไม่บ่อย แต่ แต่หนูรู้สึกว่ากีฬามันช่วยอะไรเราไหม หรือแค่ แค่ออกเพราะว่าอยากจะแบบให้มันสุขภาพ
ก็ผ่อนคลาย ดีค่ะ
อา โอเค อาจจะไม่เน้นกีฬา แต่ดนตรีเนี่ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าได้บางอย่างมาเลย
ค่ะ
ทีนี้เราจะมา move on ต่อที่สนามสอบแหละ อา บนเสื้อเรานี่แบบว่าทั้ง ที ยู เอ็ม วิทย์ แล้วนะ โอเค นี่ต้องมา มาแชร์ให้น้องๆฟังหน่อยแล้วกัน เอา part แรกวิชาการก่อนน้องเส้น วิชาการของ เอ็ม วิทย์ แล้วกันเนาะ สอบแค่เลขกับวิทย์ เรารู้สึกวิชาไหนเนี่ยเก็บคะแนนได้ง่ายกว่ากันระหว่างเลขวิทย์
อ่า รู้สึกว่าคณิตจะเก็บคะแนนได้ง่ายมากกว่าช่วงแบบว่า
เออ เออ
พาร์ต บทความ แล้วก็ พาร์ตของ
อืม
พาร์ต ข้อ สอง คะแนนค่ะ จะเก็บคะแนนได้ง่ายกว่า
อา ทั้ง seen ทั้ง unseen บทความก็ปีนี้
ใช่
ASCII Code ใช่เปล่า พี่จำได้
ใช่ค่ะ
ทำได้ไหม?
โอ้ สวนคอมค่ะ <laughs>
เออ <laughs> เห็นไหม ต้องการคำนี้เลย เพราะว่าอะไรรู้เปล่า <chuckles> เลขฐานสำหรับเด็กคอมมันคือเหมือนกับ ศูนย์หนึ่ง อะ ที่มันต้องรู้อยู่
ใช่ของคู่กันค่ะ
เออ ใช่เปล่า แล้วเชื่อไหมว่ามันถอดออกจากหลักสูตรม.ต้นนะน้องเส้น แล้วพี่อะไม่เคยบอกให้น้องๆทิ้งเลย เพราะพี่รู้สึกว่าเขาเล่นเรื่อยๆ แล้วปีนี้ก็กลับมาอีกนะครับนะ confirm นะว่าเลขฐานนะ ออกบทความนะ งั้นเลขช่วยแล้ว ง่ายกว่าวิทย์ แล้ววิทย์เนี่ยในภาควิทย์ของรอบแรก เอ็ม วิทย์อะ ตัวไหนที่มันยากหรือลักษณะข้อสอบเป็นยังไงแชร์จากมุมเราได้เลย
เอ่อ รู้สึกว่าปีนี้จะวิเคราะห์เยอะขึ้นค่ะไม่ได้แบบว่าเล่นเลขแบบว่าเอามาคำนวณถึกๆ
อือๆ อือๆ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะวิเคราะห์มาก ๆ เน้นการใช้คำพูดค่ะ ก็จะมีข้อที่เป็นข้อ
อืม
เอ่อ คะแนนน้อย แล้วก็ข้อที่จะเป็นคะแนนเยอะค่ะ
อืม อืม
ที่มันจะให้ตอบหลาย ชอยซ์ นู่นนี่นั่น
อา แล้วในไส้วิทย์ด้วยกันเองเลยอะ บาง เผื่อน้องๆมันอยากรู้อะ พี่หนูอยากเข้า เอ็ม วิทย์ กับพี่เส้นเลย แต่ว่าในมุมพี่เส้นแล้วกัน อันไหนที่คิดว่าฟิสิกส์ เคมี ชีวะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรที่พอเก็บคะแนนได้ง่ายสุดในมุมเรา
รู้สึกว่า สโกป เนื้อหาน่าจะเป็นเคมีเก็บง่ายสุดค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนตัวถนัดชีวะมากกว่าฟิสิกส์
อา
ก็เลยน่าจะให้ชีวะค่ะแล้วก็ฟิสิกส์ก็ยากสุด
อา โอเค สำหรับเราฟิสิกส์อาจจะยากสุด เคมี ชีวะ อา ฟิสิกส์ ทีนี้อันนี้คือรอบแรกเนาะ แล้วก็พอ พอพูดถึงวิชาการปุ๊บเนี่ย ขออนุญาตต่อยอดรอบสองเลยแล้วกันนะ รอบสองเป็นไงอะพี่เส้น เพราะว่าได้ข่าวว่าเราดู อ่า ไฟล์มรดกพี่ด้วยนะ รอบสองไปแล้ว
<chuckles>
ซึ่งแน่นอนเราจะเห็นแบบมรดกพี่เป็นกองเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่ปีเก่าๆจนถึงปีล่าสุดเลยอย่างเงี้ย สำหรับเลขเราคิดว่าข้อสอบรอบสองปีนี้รีวิวให้น้องๆฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ปีนี้เลขใช้คะแนนมากขึ้นค่ะ ก็มีบทบาท
อืมๆ
มีน้ำหนักมากขึ้น
อืมๆ
แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง่ายค่ะเหมือนแบบ
ก็ยังเป็นเหมือนกับนางฟ้า
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเป็นแบบ
<chuckles>
มันจะให้เป็นบทความมายาว ๆค่ะ
อือๆอืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้ววิธีในการหาคำตอบก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ
อืม อืม มันจะเป็นเหมือนเอาวิเคราะห์เป็นสถานการณ์เป็นนู่นนี่นั่นมาใช่ไหมซึ่งใน
ใช่ ก็
trend ช่วงหลังที่เราใส่ไฟล์รอบสองอะ มันจะเหมือนเป็นการเอาเลขมา apply อะ ถูกเปล่าเออ
ใช่ค่ะ
ๆ อันนี้แสดงว่าเลขพอเก็บได้ไม่ยาก
ใช่
สัดส่วนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
วิทย์ต่างจากเดิมไหมรอบสองกับรอบแรก
ปีนี้เป็นให้กระดาษมาชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็จำคำตอบเขียนทดลงไปในกระดาษเสริม
อืม
แล้วก็เขาก็จะเก็บกระดาษตัวแผ่นแรกออก
อืม ๆ
แล้วก็ให้ไปตอบคำถามในชุดต่อไปอะค่ะ
อืม อ๋อ มีการแบบเล่น เรื่อง รูปแบบการสอบด้วยอานี่นะ
อืมเล่นค่ะ
อ่า ความรู้สึกเราดีกว่า อะ ยากกว่ารอบแรกไหมหรือแค่มันเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเปลือกวิทย์
เอ่อ รู้สึกว่าตึงขึ้นค่ะสำหรับวิทย์
อืม
แล้วก็ แต่รู้สึกว่าไฟล์เก่า ๆ ค่อนข้างที่จะมาช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
อ่า
ทำให้รู้ สโกป ว่าเราต้องทำใจไว้ประมาณไหน
เออเออเพราะฉะนั้นแปลว่าไฟล์รอบสองที่ทาง ออนดีมานด์ ให้ก็ไปดูซะนะอะไรที่เป็นมรดกนะไปทำไปเตรียมซะเอ้ยแล้ววิทย์อีกอีกทิ้งท้ายนิดนึงแถมให้หน่อยเพราะทางบ้านอาจจะอยากรู้ว่ามันออกทรงแลบอีกไหมมันเป็นแลบแลบนะวิทยาศาสตร์รอบสองอืม
อืม ออกค่ะปีนี้ออก lab อีก เป็น lab เรื่องเกี่ยวกับเลนส์ค่ะ แล้วก็
อ่า
วัดว่าจุดโฟกัสเท่าไร แล้วก็เกี่ยวกับเคมีด้วย ก็คือ
อืมอืมอืม
ผสมสารละลายความเข้มข้นค่ะ
อืมแปลว่าแนวแลบก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะโอเคอันนี้คือภาพวิชาการของฝั่ง เอ็ม วิท ข้ามมาฝั่ง ที ยู บ้างอ่ะรีวิวสนาม part วิชาการก่อนในทุกวิชาสำหรับเราอะไรง่ายสุด ที ยู ปีนี้
เอ่อ ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคก็ตามที่ถนัดอ่ะลองแล้วลองลงมาเลย
<chuckles> คณิตค่ะ
โอเคคราวนี้ก็ดึงแล้วก็เป็นค่อยเป็นวิทย์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่น่าจะไม่ช่วยเราเท่าไหร่
ไทยสังคม
<laughs> โอเคแต่เราจะไปดูวันที่หกมีนาภาพวันนั้นเนาะที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันสอบโอ้โหที่ที่รวมกันทุกอย่างเลยแต่
ค่ะ
part วิชาการในครึ่งแรกอะครับน้องเส้นเอ่อไทยสังคมพร้อมเลขเส้นแบ่งเวลายังไงทำวิชาไหนก่อน
แบ่งเวลาค่ะ เขาน่าจะให้เวลา สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ
นิดๆปีนี้มีเพิ่มนิดๆอ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะก็ชั่วโมงครึ่งแรกทำคณิตค่ะ แล้วก็ครึ่งชั่วโมง
อ่า
ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงหลังก็ไปทำไทยสังคมค่ะ
อ่า
ไม่ได้ตรงนั้นก็คือเดาไปเลย
อ่า
แล้วก็
อืม
สุดท้ายก็มาเก็บคณิตข้อที่เหลือค่ะ
โอเคต้องบอกอย่างนี้เนาะทางบ้านอาจจะตกใจหูพี่เราฟังมาเยอะนะหลายคนต้องบอกว่าหลายคนเลยแล้วกันนะอาจจะทำไทยสังคมก่อนตัดสินใจตื้อๆๆมาทำเลขแต่ของเราพี่เข้าใจนะแล้วน้องทางบ้านจะได้เข้าใจมุมพี่เส้นด้วยว่าคือเขาไม่ชอบไทยสังคมแล้วเขาก็ไม่ได้เรียนไทยสังคมด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าแผนเขาอะคือเอาของถนัดอะทำให้มันเต็มที่เลยแต่หนูเผื่อเวลาไว้เผื่ออ่านทำได้แล้วเผื่อเดา
ใช่ ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นแนวแนวที่แบบเอ้ยสายบู๊มาแล้วเลขมาแต่ไทยคงไม่เอาจริงๆอะก็ก็ค่อยมาเจียดเวลาตอนท้ายแต่อย่างจริงก็ไม่เหลือเลยอังกฤษพร้อมวิทยาศาสตร์หนูทำอะไรก่อนแบ่งเวลายังไง
ทำอังกฤษให้เสร็จเลยค่ะ แล้วก็ทำวิทย์
อืมว่าละ
แล้วก็ ก็เหลือเวลาก็กลับมาเช็ก
เออ
ไล่ ๆ ๆ เช็กดูค่ะ
ครับอังกฤษใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พอแชร์น้องๆได้ไหมคร่าวๆก็ได้นะมันจำเป๊ะๆไม่ได้หรอก
เอ่อ ยี่สิบ นาทีค่ะ
แถวๆนั้นไม่น่าข้ามครึ่งชั่วโมง
ไม่น่าครึ่งค่ะ
โหดเร็วใช้ได้
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าเตรียมตัวมาดีวิชาที่ชอบก็คือไม่เกินครึ่งชั่วโมงจบ
ค่ะ
อ่าแล้วก็รีบมาทำวิทย์เลย
ค่ะ
มีวกกลับไปอังกฤษอะไรอีกไหมหรือว่าทีเดียวจบเลยยี่สิบกว่านาทีนั้น
อ่า ก็ ยี่สิบ กว่านาทีอังกฤษก็จบเลยค่ะ แล้วก็มาทำวิทย์ พอทำเสร็จก็กลับไปทวนทุกอย่างค่ะ
อ๋อไม่มีเวลาเหลือทวนน่ะนี่แสดงว่าแป๊บนึงนะที่เขาบอกว่าเตรียมอุดมเป็น speed test ทำไม่ทันทันยากๆมากเลยพี่บีบเค้นเวลามากเลยพี่แสดงว่า part เช้ากับ part สายอะไอ้ part ที่เวลาเหลือเนี่ยถ้าพี่ฟังอย่างหนูนะเหมือน part สายเวลาจะเหลือเลยอังกฤษพร้อมวิทย์
สำหรับหนูเหลือค่ะ
<chuckles> เพราะหนูกลับมาเช็คอะ
ใช่ค่ะ
แต่ part เช้าอะบอกน้องๆหน่อยมันกระชั้น
แทบไม่เหลือเลยค่ะ กระชั้นมาก
เออเลขไทยสังคมนี่ขนาดว่าเขาทำเลขแบบไอ้นี่แล้วนะกระชั้นมาก
ค่ะ
โอเคงั้นน้องๆจะได้เตรียมตัวทีนี้เส้นขออีกนิดนึงเลยเพราะว่าก่อนจะข้ามไปภาพบรรยากาศด้วยความที่นะเลขมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์เลขแอบให้น้องว่าที่
อืม
ที ยู แปดเก้า เก้าศูนย์ ต่อไปหน่อยว่าเลขปีนี้เนี่ยบทไหนรู้สึกคุ้มบทไหนเจอเยอะๆให้พี่เส้นแบบ spoil ให้สักนิดหนึ่งน้องจะมีกำลังใจเก็บคะแนนไม่ยากออกเยอะ
อ่า เลขาน่าเก็บค่ะ วิชาคณิตน่า
ๆอืม
น่าเก็บค่ะ
อืม
ก็วิชาคณิตก็มีส่วนที่ยากด้วยค่ะก็อาจจะทิ้งตรงนั้นไปก็ได้
อืมอืมอืม
แต่ก็
อ่าบทอะไรง่ายๆแบบลองจิ้มเป็นสักนิดๆให้น้องๆพอไหวไหม
จำนวนตัวเลขกับสมการบางโจทย์ซุยได้ค่ะ
เออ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 
ก็เลยคิดว่าตรงนั้นคุ้มมากๆใช่
แทนโกงเลขอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคแล้วก็โจทย์ปัญหาล่ะโอเคไหมน่าเก็บไหม
ค่อนข้างโอเคค่ะ
อ่าโอเคก็คือเรียกว่าช่องโหว่ที่พี่ป่านบอกอะอะไรที่มันแบบแทนเลขได้แทนค่าได้ก็ซัดเลย
ใช่ ซัดเลย
จริงๆพี่บอกเสมอนะเพราะว่าพี่เป็นคนสอนคนหนึ่งที่ไม่ปิดกั้นวิธีพวกนี้ถ้าเราเห็นช่องทำได้ครับอ่ะเลขาน้องๆกลัวมากอะแบบโอ้ยอยากจะทิ้งแค่เห็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมทิ้งแล้วอะผมเทแล้วมีสักบทดีๆหรืออะไรแบบหัวข้อให้น้องๆอุ่นใจไหมว่าปีนี้ไม่ยากมาก
<chuckles> วงกลมค่ะ
อ่าวงกลมทฤษฎีวงกลม
ทฤษฎีวงกลมค่ะ
พวกไล่ๆอะไรเงี้ยมุมด้านนิดๆหน่อยๆ
ใช่ มุมด้าน
เฮ้ยอย่าลืมนะอันนี้เน้นๆเลยนะอ่าโอเคขอข้ามมาที่ฟากบรรยากาศบ้างแล้วกันนะครับสนามสอบ เอ็ม วิท เป็นสนามสอบที่เรียกว่าภูมิภาคไม่ได้รวมทุกคนเส้นสอบสนามที่จังหวัดไหนเอ่ย
เอ่อ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ
โอ้ โอ้คือสอบจังหวัดตัวเองเลย
ใช่
งั้นมันแน่นมันกดดันมันอะไรไหมหรือมัน feel ก็อยู่จังหวัดตัวเองอะมันเป็นยังไงอะ
ตอนนั้นก็อยู่จังหวัดตัวเองค่ะ ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้น
เออ คนก็
ไม่ได้เยอะเกินค่ะก็เป็นคนในจังหวัดร้อยเอ็ด
มา ไม่เยอะเกิน ส่วนใหญ่เป็นคนจังหวัดอ่ะก็คือแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบโอ้โหจนแบบรถติดทั่วจังหวัดอย่างนั้น
ใช่
เอ็มวิทนี่พี่ได้ข่าวลือมา confirm หน่อยสิน้ำท่านี่คือไม่ได้กินเลยระหว่างสอบเขาไม่มีน้ำให้จริงไหมเพราะฉะนั้นนี่คือต้องแบบคอแห้งนิดหนึ่งก็ต้องบริหารจัดการ
ประมาณนั้น
ได้เข้าห้องน้ำไหมระหว่างระหว่างเลขกับวิทย์อะมันจะมีพักสั้นๆนิดนึงใช่ปะ
พัก ไม่ได้เข้าค่ะ นั่ง ก็นั่งแช่อยู่ตรงนั้น
ยิงยาวเลยอ่าโอเคโอเคแล้วเอ่อก็ด้วยความที่มันไม่ได้เอ่อสอบนานเท่าเตรียมอุดมด้วยแล้วก็มันก็อยู่จังหวัดเดียวกันเองอะเนาะมันมันไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปปรับตัวอะไรเยอะแต่ถ้าฟาดเตรียมอุดมมันไปสอบที่
ใช่
Impact เมืองทองพร้อมกันหมดเรามาพักกรุงเทพป่ะหรือว่ายังไงบ้างครับ
อ่า พักอยู่กรุงเทพค่ะ
ใกล้ๆสนามสอบไหม
ก็
อ่ะ
ยี่สิบ นาทีถึงค่ะ
ยี่สิบนาทีถึงอ่ะเอาว่าไม่ไม่กดดันมากแล้วการจัดการอ่ะโหเขาบอกว่าห้องน้ำนี่เรื่องใหญ่เลยนะโดยเฉพาะผู้หญิงเอออยากรู้ว่าเส้นทำไงบอกน้องๆผู้หญิงแบบรุ่นต่อๆไปก็ได้ว่าควรทำยังไงดีเข้าห้องน้ำตอนไหนดีเออ
ใช่ ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าอยากเข้าก็รีบวิ่งไปเลยค่ะ เพราะว่าแต่ว่าก็รู้สึกว่าจัดการไวอยู่นะคะ
เออ
เพราะว่าก็
เออเออ
เข้าตอนแบบว่าเบรกมันน่าจะพัก ครึ่ง ชั่วโมงไปตอน
อืมอืม
สิบห้า นาทีแล้ว แล้วแถวมันยาวมาก แต่ก็ยังเข้าทันน่ะค่ะ
อืมอืม
เราก็ยังเหลือเวลามานั่งได้
อ๋อ ยาวจริง ๆ แถว แต่เรียกว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปเร็วได้ก็รีบพุ่งไป
ใช่
อา ตอนพักเบรกเขาว่ามีของอะไรนะ เหมือนขนมให้กิน มีน้ำให้อะไรเงี้ย
อือฮึ
หนูได้กินกับเขาไหมเอา
กินทุกอย่างค่ะ
กินทุกอย่าง โอ้โฮ เก็บหมด อร่อยไหมอะ?
โคตรอร่อยเลยค่ะพี่
สำหรับโมเมนต์นั้นนี่คือใช้สมองมาเยอะแล้ว หนูว่ามันอร่อยอะ
ใช่
หนูกิน อ่า น้ำกิน ขนมกิน
คุ้ม ห้าร้อย บาทมาก
คุ้ม <laughs> เฮ้ย พี่ชอบค่า ค่าสอบคุ้มมาก เออ
<chuckles>
กินเกลี้ยงเพราะมีน้องบางคนไม่กินนะ
ใช่
แล้วกะว่าจะออกไปกิน สุดท้ายเขาไม่ให้เอากลับนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
น่าสงสารมาก
เขากลัวจดข้อสอบออกไปไง
<chuckles>
<chuckles> แต่ของหนูฟาดเรียบค่ะ โอเค แล้วในระหว่างพักเราก็ได้เข้าห้องน้ำถูกไหมครับ ไอ้การเข้าห้องน้ำครั้งที่ สอง นี่คือหลังจากสอบไปครึ่ง ครึ่งทางแล้วก็คือพักตอนนั้นใช่เปล่า โอเค แต่ แต่ระหว่างทำการสอบไม่ได้เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ไม่ได้เข้าค่ะ
แล้วตอนออกมา โอ้โฮ ประชาชนฝูงชนวุ่นวายไหม?
อุ๊ย หนูออกคนท้าย ๆ เลยค่ะโต๊ะหนูแบบออกท้าย
อ๋อ เขาปล่อยเราไป
ๆ เลย
<chuckles> ฝากแชร์น้อง ๆ หน่อยแล้วกัน สนาม เอ็ม วิทย์ สนาม ที ยู หนูแนะนำเด็ก ๆ ไงดีวันก่อนสอบ
ก่อนวันสอบก็อย่ากินของเผ็ดค่ะอย่ากินนมค่ะ
อืม อา
แล้วก็อย่า เอ่อ อย่าทำให้ตัวเองเครียดค่ะ ก็พักผ่อนเยอะ
โอเค
ๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อานอนหลับไหมเนี่ยเราเนี่ยก่อนวันสอบ
กินยาแก้แพ้ค่ะ
อ๋อกินยาแก้แพ้ ง่วง <laughs> โอเค แต่ว่าสุขภาพท้องไส้แล้วก็จิตใจน่ะสำคัญเนาะ ทีนี้พอในวันสอบ อะ เครื่องเขียนน่ะ หนูแบบว่าเขาบอกบางคนแบกดินสอปากกากันเข้าไปนะ เอา เอาดินสอไปกี่แท่งจำได้ไหม?
เอาไป ห้า แท่งค่ะ
พอไหม?
หนูพอค่ะ
พอ ต้องไปถึงกับเหลาอะไรไม่ต้องใช่ไหม?
ไม่เหลาค่ะ
โอเค ดีนะ คือเตรียมไว้ให้พอนะ นาฬิกาจำเป็นไหม นาฬิกาที่เป็นเข็ม?
ก็จำเป็นค่ะ ควรจะมีนาฬิกาไว้ตรงโต๊ะสักตัวหนึ่งเพราะว่าจะได้รีบดูค่ะ
อือๆ ๆ ในห้องสอบมัน มันมี ไม่มีให้หรือมีแต่ไม่เห็น
มันมีนาฬิกาอยู่แต่มันจะอยู่ชั้นด้านบน
อืม
ๆ น่ะค่ะ แล้วมันมองยาก
ครับ
ที่ ที่โซนที่หนูนั่งก็มองยาก
แสดงว่าการคุมเวลานี่สำคัญเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมองไม่เห็น
สำคัญมาก
อะไรอย่างงี้เนาะ เสื้อหนาวอะจำเป็นเปล่า? บางคนไม่ขี้ ก็ขี้ร้อนอะ อะ หนูเอาเข้าไปไหมเสื้อหนาว?
เอ่อ ไม่ได้เข้าไปค่ะ ชุดนักเรียนแขนยาว
อ๋อ <laughs> ดีไซน์ของโรงเรียนเนี่ยแขนยาวอยู่แล้วค่ะ
<chuckles>
มันก็คลุมสงบดีอะไรดี ทีนี้ครับน้องเส้น คำถามขมวดปมสำคัญ เพราะแน่นอนว่าการที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าพี่ให้เส้นเค้น ๆ เลยว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จ อะไรคือสิ่งที่พาตัวเราขยับจากตอนประถมไปปลาย ม.ต้น หรือช่วงที่เป๋ ๆ แล้วกลับมาจนถึงตรงนี้ได้อะ มันต้องมีอะไรที่เป็นตัวดึงสำคัญ เป็นตัว drive สำคัญก็ได้ เส้นว่าคืออะไรสำหรับเรา?
อย่างแรกก็คือต้องให้อภัยตัวเอง แล้วก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะ
อืม
ๆ ค่ะ
อุ๊ย ชอบนะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้เพอร์เฟกต์ตลอด
ใช่
เส้นบอกให้อภัยตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง อืม มัน มัน มันช่วยยังไง ขอแบบอาจจะเป็นตัวอย่างโมเมนต์ในชีวิตของเราที่เห็นชัด ๆ เลยก็ได้ ช่วงแย่ ๆ เลย ช่วงไหนก็ได้ มัน มันรู้สึกยังไงตอนนั้น?
ค่ะ ช่วงแย่ ๆ มันก็จะรู้สึกว่า เราก็ทำพลาดไปแล้วค่ะ เหมือนกับว่า
อืม
เราจะพาตัวเองออกจากจุดนั้นไม่ได้แล้ว ถึงออกมาแล้ว
อืม
เราอาจจะรู้ว่ามันอาจจะสายไป
อืม
แต่ว่าในความจริงแล้วมันไม่มีอะไรสายไปค่ะ
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็พาตัวเองกลับขึ้นมาให้ได้
อืม โอ้โฮ พี่ชอบมากเลยนะคำนี้ หรือมีอีกสัก หนึ่ง เคล็ดลับไหม
ก็ consistency ค่ะ
อ่าโอเค
ต้องต่อเนื่องต้อง
เออเออเออ
อย่างน้อยเราก็ต้องทำมันทุกวันค่ะ
อืม
ทำน้อยไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำค่ะทำน้อย
อืม
ๆ แต่ทำทุกวัน
อืม
ดีกว่าทำเยอะ ๆ แล้วค่อยมาทำ สองสาม วันก่อนจะ deadline
อืม โหชอบนะเพราะความต่อเนื่องเนี่ยมันทำโจทย์ก็ได้อะมันมันทำโหมอะวันสองวันแล้วแบบเยอะๆมันอาจจะทำไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นแต่วันละห้าสิบข้อหรือสิบข้อยี่สิบข้ออะไรเงี้ยไม่ต้องเยอะมากก็ได้ห้าข้อสิบข้อแต่ทุกวันนะมันยิ่งใหญ่ลองแชร์เป็นตัวเลขให้น้องๆทางบ้านฟังได้ไหมว่าความต่อเนื่องของหนูเนี่ยอย่างเช่นทำการบ้านทำโจทย์เลขเนี่ยมันประมาณสักวันละเท่าไหร่ก็ได้
เอ่อ ช่วงแรก ๆ ก็ประมาณ สิบ ข้อค่ะแล้วก็อัปมาเรื่อย
อืมอืมอืม
ๆ ค่ะ เราก็จะชินกับการทำโจทย์เรื่อยๆ
อืม อืม
ทุก ๆ วันแบบนี้ค่ะ
แปลว่าเริ่มต้นน่ะก็คือสิบข้อจับต้องได้พอไหวพอมาใจมากำลังมาแล้วมันจะเพิ่มก็ว่ากัน
ใช่ค่ะ
โอเคก็คือสรุปแล้วนะ อ่าให้อภัยตัวเองให้กำลังใจตัวเองกับเรื่องของ consistency ความต่อเนื่องใช่ไหมพรอยากฝากอะไรฝากกับน้องๆได้เลย
ก็สู้ ๆ นะคะน้อง ๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งมากกว่าใจของพวกเราแล้ว ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราจะทำไม่ได้ มันก็อาจจะส่งผลเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราทำได้ มันก็จะทำให้เราผลักดันตัวเองไปเรื่อย ๆ จนเราทำได้ค่ะ ให้ทุก ๆ คนพยายามเริ่มก่อน ให้มี consistency ให้สู้ ๆ นะคะ หวังว่าทุก ๆ คนจะได้ไปเรียนในสถาบันที่ชอบ แล้วก็ใช่กับตัวเองค่ะ สำหรับการมูนะคะ ก็บนกับ
อืม
เอ่อ ของโรงเรียนก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นศาลหลักเมืองค่ะ
อืมอืม อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นศาลให้บน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระก็บนไว้กับพระที่เรานับถือก็ได้ค่ะให้เป็นขอท่านค่ะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนสำเร็จนะคะ ทุกคนทำได้แน่นอน สู้ ๆ ค่ะ
โอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่เส้นมากๆนะครับทุกอย่างแล้วกันนะสุดท้ายสำเร็จได้ด้วยใจแล้วก็อย่าลืมให้อภัยตัวเองให้กำลังใจตัวเองและความต่อเนื่องที่เส้นบอกเสมอมานะครับวันสุดท้ายพี่เส้นส่งกำลังใจให้ขนาดนี้แล้วขอให้ทุกคนถึงเป้าหมายนะตามที่ตั้งใจวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเลขกับพี่ป่าน เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ปา
เรียนเลขกับพี่ปาน
เรียนเลขกับพี่ปาน เรียนเลขกับพี่ปา
เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ป่าน เย้ <chuckles>